สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือ สำนักสืบลับ มีวิดีโอสั้นๆ วิดีโอหนึ่ง ที่เกือบจะเปลี่ยนความเข้าใจของผู้ชมชาวจีนทั่วโลกไปโดยสิ้นเชิง ที่จริงแล้ว วิดีโอนี้ถ่ายทำในเดือนกันยายน ปี 2023 แต่กลับมาแพร่หลายบนโซเชียลมีเดียต่างประเทศ ประมาณช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมปี 2024 วิดีโอสั้นนี้ถ่ายทำที่เมืองหลิวโจว มณฑลกวางซี ประเทศจีน กล้องได้จับภาพไปที่อาหารบนโต๊ะ ผู้ถ่ายวิดีโอตั้งใจบันทึกภาพอาหาร เพราะเป็นการรวมตัวกับเพื่อน แต่กลับพบว่ามีกระดูกชิ้นหนึ่งในชามซุปที่ดูแปลกมาก เมื่อหยิบขึ้นมาดูก็พบว่ามีน็อตตัวหนึ่งติดแน่นอยู่กับกระดูก ผู้โพสต์จึงเรียกเจ้าของร้านมาดู เมื่อเจ้าของร้านเห็น ก็บอกว่าให้กินฟรีได้ทันที แต่เรื่องยังไม่จบแค่นี้ เพราะเขาอัปโหลดวิดีโอนี้ลงบนอินเทอร์เน็ต โดยผู้โพสต์รู้สึกทั้งตกใจและสงสัย นอกจากนี้ สิ่งที่พบในภายหลัง ก็ทำให้เขาแทบล้มทั้งยืน มีผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมกระดูกคนหนึ่ง เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า จากรูปร่างของตัวน็อตนี้ ดูเหมือนจะเป็นน็อตไทเทเนียม ซึ่งไทเทเนียมเป็นวัสดุที่ใช้เฉพาะในศัลยกรรมกระดูก เนื่องจากร่างกายของมนุษย์จะไม่เกิดปฏิกิริยาต่อต้านกับไทเทเนียม จึงทำให้ผู้ป่วยมีโอกาสมีไข้หลังจากการผ่าตัดน้อยลง ไทเทเนียมยังช่วยกระตุ้นการผสานตัวของกระดูก และเกิดการยึดติดทางกายภาพกับกระดูก ทำให้กระดูกฟื้นตัวได้เร็วขึ้น นอกจากนี้ ไทเทเนียมยังมีคุณสมบัติแข็งแรงและน้ำหนักเบา จึงกลายเป็นเครื่องมือมาตรฐานในการศัลยกรรมกระดูก ข้อเสียเพียงอย่างเดียวของน็อตไทเทเนียมก็คือราคาแพง โดยน็อตไทเทเนียมแต่ละชิ้นมีราคาตั้งแต่หลายร้อยถึงหลายพันหยวน ดังนั้นสิ่งนี้จึงใช้เฉพาะกับมนุษย์เท่านั้น ไม่ได้ใช้ในวงการสัตวแพทย์ หรือผ่าตัดสัตว์เลี้ยงหรือปศุสัตว์ พูดง่ายๆ คือ กระดูกที่พบในร้านอาหารนั้น มีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นกระดูกมนุษย์ ข่าวนี้กลายเป็นประเด็นร้อน ที่จุดชนวนให้ชาวเน็ตจีนถกเถียงกันอย่างดุเดือด บางคนสงสัยว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ขณะที่หลายคนแสดงความคิดเห็นเชิงเสียดสี บอกว่าผู้โพสต์วิดีโอมีอาการหลงผิด เพราะในสังคมที่สงบสุข จะเกิดเหตุการณ์น่ากลัวแบบนี้ได้ยังไง ความเป็นไปได้มากที่สุด คือเจ้าของร้านอาหารไม่รักษาความสะอาด ทำให้น็อตผสมกับกระดูก และเผลอใส่ลงไปในหม้อต้ม จนกลายเป็นน็อตติดเนื้อ และคุณคิดมากเกินไปแล้ว และด้านหน่วยงานสาธารณสุขของเขตปกครองตนเองกวางซีจ้วงก็เพิกเฉยต่อข่าวนี้ ดังนั้นไม่นานหลังจากนั้น เรื่องนี้ก็เริ่มถูกมองว่าเป็นแค่เรื่องล้อเล่น และเหตุการณ์น็อตติดเนื้อก็ถูกลืมเลือนไปจากความสนใจของผู้คน แต่ทำไมในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมปี 2024 โดยเฉพาะหลังเดือนสิงหาคม ข่าวนี้กลับถูกขุดขึ้นมา และกลายเป็นประเด็นร้อนอีกครั้ง เนื่องจากทนายความ ชื่ออี้เซิ่งหวา ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลในเดือนสิงหาคมว่า บริษัทที่ได้รับการรับรอง ว่าเป็นบริษัทเทคโนโลยีขั้นสูงแห่งหนึ่งในประเทศจีน ชื่อว่าบริษัทซานซีอารุยไบโอแมทเรียลจำกัด ได้ซื้อร่างกายของผู้เสียชีวิตด้วยราคาถูก จากสถานที่เก็บศพในผิงเลอร์ เมืองกุ้ยหลิน และที่อื่นๆ ในช่วงปี 2015 ถึง 2023 แล้วนำร่างเหล่านั้นมาชำแหละ เพื่อนำกระดูกที่ใช้ได้ ขายให้กับโรงพยาบาลใหญ่ๆ เช่นโรงพยาบาลการแพทย์กุ้ยหลิน และโรงพยาบาลในเครือมหาวิทยาลัยชิงเต่า เพื่อนำไปใช้ในงานศัลยกรรมกระดูก หรือแม้กระทั่งใช้ในการศัลยกรรมเสริมความงาม ส่วนกระดูกและเนื้อเยื่อที่ใช้ไม่ได้ จะถูกขายในราคาถูกให้กับร้านอาหารในท้องถิ่น ตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมา มีการซื้อขายร่างกายหลายพันร่าง และทั้งกระบวนการนี้ได้สร้างกำไรมหาศาล ประมาณ 300 ล้านหยวน หรือประมาณ 1.4 พันล้านบาท ซึ่งทำให้ชาวเน็ตหลายคนนึกขึ้นได้ว่า ข่าวเก่าเรื่องน็อตติดเนื้อที่เคยได้ยินมาก่อนนั้น อาจเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมที่น่ากลัวนี้ เพราะเมืองหลิวโจวอยู่ห่างจากเมืองกุ้ยหลินเพียง 170 กิโลเมตรเท่านั้น หลายคนจึงเริ่มเชื่อว่า นี่ไม่ใช่อาการหลงผิด สิ่งที่ผู้โพสต์วิดีโอถ่ายไว้ น่าจะมาจากอุตสาหกรรมผิดกฎหมายนี้ เมื่อมีข้อมูลเพิ่มเติมถูกเปิดเผยออกมา ก็พบว่าไม่ใช่แค่บริษัทอารุยเพียงบริษัทเดียว ที่ทำธุรกิจมืดนี้ แต่ยังมีการทำธุรกิจเช่นนี้ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศจีน หลังจากที่ทุกคนได้ยินข่าวนี้ต่างก็รู้สึกตกใจมาก เพราะไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อน ถ้าเรื่องนี้เป็นความจริง มันคงไม่ใช่แค่ปัญหาของพ่อค้าไร้จริยธรรม แต่เป็นการสูญเสียความเป็นมนุษย์อย่างสิ้นเชิงไปแล้ว อย่างไรก็ตาม เรื่องที่ไร้มนุษยธรรมยิ่งกว่านี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ในช่วงต้นฤดูร้อนของเมืองต้าเหลียน มีอากาศอบอุ่นพอดี ลมทะเลที่พัดมา ให้ความรู้สึกสบายใจมาก วันหนึ่งในเดือนพฤษภาคม หลายคนในต้าเหลียน ได้พากันไปดูเหตุการณ์ที่หน้าสำนักงานเทศบาลเมือง เพราะมีสาวสวยสูงโปร่งคนหนึ่งกำลังร้องเพลงและเต้นรำอยู่หน้าสำนักงานเทศบาล เนื้อเพลงของเธอยาว และมีเอกลักษณ์แปลกๆ ใจความว่า ฉันชื่อเหวยเจีย เพิ่งเรียนจบได้ 5 ปี หลังจากที่พี่ป๋อขึ้นเป็นนายกเทศมนตรี เขาก็ให้ฉันทำงานที่สถานีโทรทัศน์ และเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณ ฉันจึงมีความสัมพันธ์กับเขา ตอนแรกฉันคิดว่าจะได้อยู่กับพี่ป๋อตลอดไป แต่หลังจากนั้นเขากลับไล่ฉันออกจากบ้าน และไล่ฉันออกจากสถานีโทรทัศน์ด้วย ผู้หญิงคนนี้มีชื่อจริงว่า จางเหวยเจีย เธอเคยเป็นพิธีกรของสถานีโทรทัศน์ต้าเหลียน โดยเป็นพิธีกรรายการไท่หยางหวี่ซึ่งแปลว่าฝนตกแดดออก เหวยเจียเป็นคนสวยมาก ดวงตาของเธอกลมโตและสดใส ประกอบกับสไตล์การเป็นพิธีกรที่มีชีวิตชีวาทำให้เธอเป็นที่ชื่นชอบของผู้คน จนกลายเป็นที่รู้จักของคนทั้งต้าเหลียน แต่หลังจากที่เธอโด่งดังบนหน้าจอได้เพียงไม่กี่ปี ก็หายหน้าไปจากจออย่างกระทันหันทำให้ผู้ชมรู้สึกเสียดายมาก ตอนนี้เมื่อเหวยเจียออกมาร้องเพลงให้ทุกคนฟัง ฝูงชนจึงเริ่มเข้าใจว่าเหวยเจียเคยเป็นคนรักของนายกเทศมนตรีป๋อ เราจะแนะนำประวัติของนายกเทศมนตรีป๋อแบบคร่าวๆนะคะ นายกเทศมนตรีป๋อมีชื่อว่าป๋อซีหลาย เขาเริ่มดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ และรักษาการนายกเทศมนตรีเมืองต้าเหลียน ในปี 1992 1 ปีต่อมา เขาได้เป็นนายกเทศมนตรีอย่างเป็นทางการ และ 8 ปีหลังจากนั้น เขาก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่ง เป็นผู้ว่าราชการมณฑลเหลียวหนิง ป๋อซีหลายเคยถูกมองว่าเป็นดาวรุ่งทางการเมืองของจีน แต่หลังจากที่หวังลี่จิน ผู้ช่วยที่ใกล้ชิดที่สุดของเขา หลบหนีไปยังสถานกงสุลสหรัฐ ในปี 2012 ป๋อซีหลายก็ถูกจับกุมในปี 2013 จริงๆ แล้ว คนรักของป๋อซีหลายไม่ได้มีแค่เหวยเจียเท่านั้น ตามที่พ่อค้าชื่อซูหมิง ซึ่งเคยฟอกเงินให้ป๋อซีหลายได้เปิดเผยว่า แค่เขาคนเดียวก็จัดหาคนรักให้ป๋อซีหลายกว่า100 คนแล้ว ซึ่งรวมถึงนางแบบและนักแสดงที่มีชื่อเสียงด้วย แต่ชะตากรรมของเหวยเจียนั้นน่าเศร้าที่สุด โดยในเรื่องนี้ เราต้องพูดถึงตัวละครอีกคนหนึ่งในเรื่องราวนี้ นั่นคือภรรยาคนที่สองของป๋อซีหลาย ชื่อว่ากู่คายหลาย เพื่อไม่ให้งง ต่อไปเราจะเรียกเธอว่าเสี่ยวกู่ แล้วเรียกนายกเทศมนตรีป๋อซีหลายว่าอาหลายนะคะ อาหลายเคยแต่งงานมาแล้ว2 ครั้ง โดยภรรยาทั้งสองคนเป็นบุตรหลานของเจ้าหน้าที่ระดับสูง ภรรยาคนแรกชื่อหลี่ตันหวีซึ่งมีหน้าตาธรรมดา พ่อของตันหวีชื่อหลี่เสวียเฟิง ซึ่งในขณะนั้นเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ประจำกรุงปักกิ่ง และกำลังมีอำนาจมาก แต่ในช่วงนั้นตระกูลป๋อกำลังเผชิญกับความยากลำบาก อย่างไรก็ตาม ตันหวีก็ตัดสินใจแต่งงานกับอาหลายโดยไม่ลังเล ทั้งสองคนมีลูกชายด้วยกัน1 คน และครอบครัวเล็กๆของพวกเขา ก็ดูเหมือนจะมีความสุขและสมบูรณ์ แต่เมื่อช่วงเวลาพิเศษนี้สิ้นสุดลง พ่อของอาหลายก็กลับมามีตำแหน่งทางการเมืองอีกครั้งทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไป ขณะที่ตำแหน่งทางการเมืองของพ่อตันหวีค่อยๆตกต่ำลง อาหลายจึงเริ่มไม่พอใจกับการแต่งงานครั้งนี้ แล้วเขาก็ได้พบกับคนที่เขาเชื่อว่าเป็นรักแท้ ที่อายุน้อยกว่าเขา9 ปี นั่นคือเสี่ยวกู่ ที่ทั้งสาวทั้งสวย พ่อของเสี่ยวกู่ชื่อกูจิ่งเซิง ซึ่งได้รับยศพลตรีในกองทัพปลดแอกประชาชนจีนในปี 1955 และดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารเขตทหารกวางโจวตั้งแต่ปี 1978 อาหลายจึงไม่ลังเลที่จะทิ้งตันหวีผู้เป็นภรรยาในยามทุกข์ยามยาก และเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเสี่ยวกู่ ในตอนแรก ทั้งสองคนรักกันมาก และแทบจะไม่ห่างกันเลย แต่เมื่ออาหลายมีความก้าวหน้าทางการเมืองมากขึ้นเรื่อยๆ และเสี่ยวกู่ก็อายุมากขึ้นทุกวัน แล้วอาหลายผู้มีเสน่ห์จะไม่มีหญิงสาวคนใหม่อยู่เคียงข้างได้ยังไง ดังนั้นจึงมีเหวยเจีย และผู้หญิงอีกมากมายที่เราไม่รู้ชื่อ แต่เสี่ยวกู่ก็ไม่ใช่คนที่จะยอมให้ใครมาเอาเปรียบได้ง่ายๆ เธอเข้าศึกษาที่คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยปักกิ่ง ในปี 1978 และเป็นหนึ่งในทนายความมืออาชีพรุ่นแรกของจีน โดยในช่วงที่อาหลายเป็นนายกเทศมนตรีเมืองต้าเหลียน เสี่ยวกู่ก็ได้เปิดสำนักงานกฎหมายขึ้น บริษัทที่ต้องการทำธุรกิจในต้าเหลียน ต่างแย่งกันจ่ายเงินจำนวนมาก เพื่อให้เสี่ยวกู่เป็นทนายความให้ เพื่อหวังจะใช้ความสัมพันธ์นี้ในการเข้าถึงตัวอาหลาย สำนักงานกฎหมายของเสี่ยวกู่ ขยายไปถึงฮ่องกงและสหรัฐอเมริกา รายได้กว่า100 ล้านหยวนต่อปี ไหลเข้าสู่กระเป๋าของตระกูลป๋อ เสี่ยวกู่ยังฉลาดมาก เธอได้ทำเรื่องขอกรีนการ์ดของสิงคโปร์ล่วงหน้า และส่งลูกชายไปเรียนต่อที่อังกฤษ เสี่ยวกู่ไม่ใช่ภรรยาที่อ่อนน้อมและเชื่อฟังสามี อาหลายจึงไม่กล้าจัดการเธอ เหมือนกับที่ทำกับภรรยาคนแรก ถึงเรื่องอื้อฉาวของเขาจะไม่เคยถูกเปิดเผยอย่างโจ่งแจ้ง แต่เสี่ยวกู่ก็รู้ดีในใจ อย่างไรก็ตาม ตราบใดที่อาหลายยังคงรักษาภาพลักษณ์ของครอบครัวนี้ไว้ เธอก็จะไม่สนใจ และสถานการณ์แบบอยู่บ้านเดียวกันแต่แยกเตียง นอนเตียงเดียวกันแต่แยกผ้าห่ม หรือห่มผ้าผืนเดียวกันแต่หันหลังให้กันนี้ เป็นเรื่องที่พบได้ทั่วไป ในครอบครัวของเจ้าหน้าที่จีน และจริงๆแล้ว เสี่ยวกู่เองก็มีความสัมพันธ์นอกสมรสเช่นกัน ในปี 2012 เสี่ยวกู่ถูกตัดสินประหารชีวิต โดยรอลงอาญา ในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา แล้วใครคือเหยื่อในเรื่องนี้ เขาคือชาวอังกฤษชื่อนิว เฮวูด ซึ่งถูกมองว่าเป็นคนรักของเสี่ยวกู่ นอกจากนี้ เฮวูดยังเป็นผู้ช่วยสำคัญในการดูแลทรัพย์สินของตระกูลป๋อในต่างประเทศด้วย อาหลายเองก็ยอมรับความสัมพันธ์ที่คลุมเครือของภรรยา เสี่ยวกู่ที่สามารถกล้าลงมืออย่างเด็ดขาด กับคนรักเก่าอย่างเฮวูด แสดงให้เห็นว่านี่อาจไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอก่อเหตุ ซึ่งเรื่องนี้ได้เชื่อมโยงกับเรื่องราวที่เราจะพูดถึงในวันนี้ กลับมาที่เหวยเจีย เธอเชื่อคำหวานของอาหลายอย่างจริงจัง โดยคิดว่าตัวเองจะสามารถแทนที่เสี่ยวกู่ และกลายเป็นภรรยาของนายกเทศมนตรีอย่างเป็นทางการได้ แต่เมื่อถูกทอดทิ้ง เธอจึงรู้ว่าเธอคิดผิดทั้งหมด แต่เหวยเจียก็เป็นคนที่มีความทะนงตัว เธอเติบโตมาอย่างทนุถนอมตั้งแต่เด็ก เธอไม่เคยถูกปฏิเสธแบบนี้มาก่อน เธอจึงเริ่มประท้วง เหวยเจียได้จัดการแสดงร้องเพลงและแรปที่หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองต้าเหลียน โดยเปิดเผยเรื่องอื้อฉาวของตัวเองกับอาหลาย ทำให้คนทั้งเมืองต้าเหลียนรู้เรื่องนี้ จากนั้นเธอก็ไปปักกิ่ง เพื่อยื่นเรื่องร้องเรียน เราไม่รู้ว่าเธอได้พบใคร หรือยื่นเรื่องร้องเรียนยังไง แต่กลับมีประชาชนบางส่วนในกรุงปักกิ่ง ที่รู้เรื่องอื้อฉาวของอาหลาย ซึ่งนั่นเป็นเพราะเวยเจียได้นำคำประกาศรักที่อาหลายเขียนให้เธอ พิมพ์เป็นบทความเล็กๆ แล้วส่งไปยังตู้ไปรษณีย์ของทุกบ้าน แต่สุดท้ายเวยเจียก็ไม่สามารถยื่นเรื่องร้องเรียนได้สำเร็จ กลับกลายเป็นว่า เธอทำให้ตัวเองเดือดร้อน เมื่อเธอกลับมาที่ต้าเหลียน เวยเจียก็ถูกจับทันที และถูกส่งตัวไปยังเรือนจำหมายเลขหนึ่งของต้าเหลียน ทุกคนลองเดาดูไหมคะ ว่าเธอถูกตั้งข้อหาอะไร จริงๆ แล้วไม่ต้องคิดอะไรมาก ข้อหาก็คือการเปิดเผยความลับของรัฐ มีข่าวลือว่าในขณะนั้น เวยเจียกำลังตั้งครรภ์หลังจากที่ถูกจับไปได้ไม่นาน เสี่ยวกูก็ไปเยี่ยมเวยเจียที่เรือนจำ ทั้งคู่ได้พบกันหนึ่งครั้ง และผลก็คือ เวยเจียก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในวันรุ่งขึ้น และไม่มีข่าวคราวอะไรอีกเลย นอกจากนี้ ข้อมูลเกี่ยวกับเวยเจียบนอินเทอร์เน็ตก็แทบจะหาไม่เจอ แม้แต่ข้อมูลบ้านเกิดของเธอก็ยังไม่สามารถหาได้ นี่คือภาพถ่ายที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่ภาพบนอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับเธอ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้มาจากการเปิดเผยของอดีตนักข่าวหนังสือพิมพ์เหวินฮุ่ยเป้า และการเปิดเผยจากสื่อหลายสำนัก ซึ่งเราได้ทำการวิเคราะห์และสรุปอย่างง่ายๆไว้ เวยเจียหายตัวไปไหน โดยที่ไม่มีใครรู้ และไม่มีใครกล้าถาม จนกระทั่งมีนิทรรศการที่น่ากลัวปรากฏขึ้นต่อสาธารณชน นิทรรศการนี้ชื่อว่า Body Worlds จัดขึ้นที่ปักกิ่งในปี 2004 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการจัดแสดงรอบโลก ในงานนี้มีการจัดแสดงตัวอย่างร่างกายมนุษย์ทั้งหมด 17 ชิ้น และอวัยวะมนุษย์อีกกว่า 160 ชิ้น ทุกชิ้นผ่านกระบวนการทำ plastination ซึ่งกระบวนการ plastination นี้ถูกคิดค้นโดยชาวเยอรมัน ชื่อกุนเทอร์ ฟอนเฮเกนส์ โดยในปี 1977 หลักการสำคัญของเทคโนโลยีนี้ คือการแทนที่น้ำและไขมันในเนื้อเยื่อของร่างกาย ด้วยโพลิเมอร์บางชนิด เช่นซิลิโคน อีพ็อกซีเรซิน หรือโพลีเอสเตอร์ ซึ่งทำให้ร่างกายสามารถเก็บรักษาไว้ได้อย่างถาวร โดยไม่เน่าเปื่อยหรือเสียรูป นี่ถือเป็นความก้าวหน้าในด้านกายวิภาคศาสตร์ ฮาเกนส์จึงเริ่มซื้อร่างกายจากหลายประเทศ มาทำเป็นตัวอย่างร่างกายมนุษย์ ในช่วงที่อาหลายดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองต้าเหลียน เขาได้อนุมัติให้ฮาเกนส์สร้างบริษัทพลาสติเนชันชีวภาพฟอนฮาเกนส์ในต้าเหลียน โดยบริษัทนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับการแปรรูป และเก็บรักษาร่างกาย บริษัทตั้งอยู่ในเขตอุตสาหกรรมขั้นสูงของต้าเหลียน บนพื้นที่กว่า 30,000 ตารางเมตร เริ่มก่อสร้างในปี 2003 และจ้างพนักงานหลายร้อยคน ที่คอยยุ่งอยู่กับการจัดการร่างกายทุกวัน ในช่วงเวลานี้ฮาเกนส์ยังได้ฝึกศิษย์ชาวจีนคนหนึ่ง ชื่อสุยหงจิน ทำไมตัวอย่างร่างกายมนุษย์ทั้งหมด ในนิทรรศการ Body Worlds ที่ปักกิ่งถึงมาจากต้าเหลียน และทำไมโรงงานแปรรูปจึงตั้งอยู่ที่ต้าเหลียน จากบทความในนิตยสารเลี่ยวว่างตงฟัง ที่ชื่อว่าการสอบสวนโรงงานร่างกาย ระบุว่า ข้อมูลที่ฮาเกนส์เปิดเผยต่อสาธารณะแสดงให้เห็นว่า แหล่งร่างกายมนุษย์ในประเทศจีนนั้นมีอยู่มากมาย และค่าใช้จ่ายในการใช้สารเคมี และอุปกรณ์ต่างๆ ในการทำ plastination นั้น ถูกกว่าต่างประเทศ 2-3 เท่า พูดง่ายๆก็คือ มีแหล่งวัตถุดิบเพียงพอ และราคาถูก ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้ฮาเกนส์เลือกตั้งฐานการผลิตในประเทศจีน ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมถึงมีแหล่งร่างกายเพียงพอนั้น เราจะพูดถึงในภายหลังค่ะ เมื่อการจัดแสดง Body Worlds เริ่มขึ้น ผู้เข้าชมต่างเข้ามาด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่ดูเหมือนจะไม่ได้รับความรู้สึกที่ดีนัก จากรายงานของเว็บไซต์ซินล่างในขณะนั้น ระบุว่าบรรยากาศในงานจัดแสดงค่อนข้างเงียบเหงา มีผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อเดินเข้าไป เห็นงานชิ้นแรกก็ร้องออกมาด้วยความตกใจ จากนั้นก็หันหลัง วิ่งไปที่มุมหนึ่งและปิดปาก โดยพยายามอย่างหนักที่จะกลั้นความรู้สึกอยากอาเจียนเอาไว้ เพราะตัวอย่างร่างกายเหล่านี้ทำให้จิตใจได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงสำหรับคนทั่วไป ที่ไม่เคยสัมผัสกับกายวิภาคศาสตร์มาก่อน โดยผู้ชมและสื่อ เรียกนิทรรศการนี้ว่า นิทรรศการร่างมนุษย์ ในปี 2005 นิทรรศการนี้ได้มาจัดแสดงที่ต้าเหลียน เจ้าหน้าที่บางคนจากสถานีโทรทัศน์ต้าเหลียน ก็ได้ไปเยี่ยมชมเช่นกัน ซึ่งพวกเขาสังเกตเห็นตัวอย่างร่างกายชิ้นหนึ่ง ที่ดูแปลกตา งานชิ้นนั้นเป็นผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ได้ 8 เดือน จากลักษณะของตัวอย่างร่างกายนี้ ในขณะที่ผู้หญิงคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ น่าจะมีรูปร่างสูงโปร่ง ใบหน้าคมชัด ดูแล้วน่าจะเป็นหญิงสาวที่สวยงาม เจ้าหน้าที่จากสถานีโทรทัศน์ ยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกตกใจ เพราะพวกเขารู้สึกว่า ความสูง รูปร่าง หรือแม้แต่รูปหน้าของงานชิ้นนี้ คล้ายกับเว่ยเจีย เพื่อนร่วมงานที่หายตัวไปของพวกเขามาก จากนั้นข่าวลือที่ว่าเว่ยเจียถูกฆ่า และถูกทำเป็นตัวอย่างร่างกายมนุษย์ ก็แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็มีชาวเน็ตออกมาโต้แย้งว่า หูของตัวอย่างร่างกาย กับหูของเว่ยเจีย ดูแตกต่างกันอย่างชัดเจน แต่ในกระบวนการ plastination ส่วนที่เป็นกระดูกอ่อนและเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน เช่นหู อาจมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ความเป็นไปได้ที่กระดูกโหนกแก้ม จะเปลี่ยนรูปนั้นค่อนข้างน้อย จนถึงปัจจุบันยังไม่มีหน่วยงานวิชาชีพใด ที่ทำการฟื้นฟูใบหน้าจากตัวอย่างร่างกายนี้ เพื่อเปรียบเทียบกับเว่ยเจีย ดังนั้นเรื่องนี้จึงยังเป็นเพียงการคาดเดา แต่สิ่งที่ยืนยันได้แน่นอน คือเว่ยเจียได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยจริงๆ และหลังจากที่ข่าวลือน่ากลัวนี้ แพร่สะพัดมาหลายปี เธอก็ไม่เคยปรากฏตัวเพื่อแก้ข่าวใดๆ ทำให้ความเป็นไปได้ที่เธอจะเสียชีวิตแล้วนั้นมีสูงมาก ในขณะนั้น สื่อและผู้ชมบางส่วนได้ออกมาแสดงความไม่พอใจ และตั้งคำถามอย่างรุนแรงว่า โรงงานในต้าเหลียนได้ร่างกายเหล่านี้มาจากไหน มีครอบครัวชาวจีนสักกี่ครอบครัว ที่จะยอมให้ฮาเกนส์นำร่างกายของคนที่พวกเขารัก มาทำเป็นตัวอย่างแบบนี้ ฮาเกนส์จึงรีบออกแถลงการณ์บนเว็บไซต์ของตัวเองว่า ร่างกายทั้งหมดได้รับมาจากตำรวจจีน ซึ่งหมายความว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ นอกจากเป็นผู้รับร่างกายเหล่านี้เท่านั้น แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็สื่อเป็นนัยว่า ร่างกายเหล่านี้เป็นของนักโทษที่ถูกประหารชีวิต แต่สิ่งที่น่าสงสัยคือ แทบไม่มีตัวอย่างร่างกายไหนเลย ที่แสดงว่าผู้เสียชีวิตเคยถูกยิงมาก่อน โดยตั้งแต่ปี 2009 เป็นต้นมา การจัดแสดงร่างกายมนุษย์ได้ถูกแบนในหลายประเทศทั่วโลก เหตุผลที่แต่ละประเทศใช้ในการแบนก็คือ แหล่งที่มาของร่างกายเหล่านี้ อาจเป็นนักโทษทางมโนธรรมในประเทศจีน ซึ่งในตอนนั้นเองที่ผู้คนเริ่มตระหนักว่า เบื้องหลังเรื่องนี้อาจซ่อนความลับที่น่ากลัวยิ่งกว่าเอาไว้ ในปี 2007 มีภาพยนตร์สารคดีจากเกาหลีใต้ ชื่อว่าต้องตายจึงจะรอด ผลิตโดยสถานีโทรทัศน์ทีวีโชซอน ซึ่งเป็นสถานีในเครือของหนังสือพิมพ์รายวันที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้ โชซอนอิลโบ โดยนักข่าวสืบสวนของสถานีได้ปลอมตัวเป็นญาติของผู้ป่วยชาวเกาหลีใต้ ที่กำลังรอการปลูกถ่ายอวัยวะ และเดินทางไปยังโรงพยาบาลทีในประเทศจีน โดยใช้กล้องขนาดเล็กที่พกติดตัวมาถ่ายเรื่องราวเบื้องหลังที่น่าตกใจนี้ ตามข้อมูลที่นักข่าวสืบสวนพบ ชาวเกาหลีใต้ประมาณ 30,000 คนกำลังรอการปลูกถ่ายอวัยวะ ในเกาหลีใต้ พวกเขาต้องรอโดยเฉลี่ยนานกว่า 5 ปี จึงจะมีโอกาสพบอวัยวะที่ตรงกับร่างกายของตน หลายคนในกลุ่มนี้ไม่สามารถรอได้นานขนาดนั้น แต่หลังจากปี 2000 เป็นต้นมา ผู้ป่วยชาวเกาหลีใต้ก็พบทางลัด ถ้าผู้ป่วยยินดีจ่ายเงินจำนวนมาก และบินไปประเทศจีน ไม่ว่าจะเป็นตับ ไต หรือตับอ่อน ก็สามารถปลูกถ่ายได้ และเวลารอคิวนั้น เร็วจนน่าตกใจ โดยเร็วที่สุดแค่ 2 วัน และนานที่สุดแค่ 1-2 เดือนเท่านั้น ตามสถิติของนักข่าว ตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมา มีชาวเกาหลีใต้ประมาณ 2,000 คนต่อปี ที่เดินทางไปประเทศจีน เพื่อปลูกถ่ายอวัยวะ ในประเทศจีนมีโรงพยาบาล 169 แห่ง ที่สามารถทำการปลูกถ่ายอวัยวะได้ แต่โรงพยาบาลที่ชาวเกาหลีใต้มักจะไปมากที่สุด คือโรงพยาบาลในเมืองเทียนจิน จากการสนทนาระหว่างนักข่าวกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ผู้ชมจะได้ทราบถึงความถี่ของการผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะ ในโรงพยาบาลแห่งนี้ ซึ่งน่าตกใจมาก เฉลี่ยแล้วมีการผ่าตัดเปลี่ยนไตวันละ 3 ครั้ง และผ่าตัดเปลี่ยนตับวันละ 4 ครั้ง โดยระยะเวลารอจับคู่อวัยวะไม่เกิน 50 วัน ผู้ป่วยโรคไตที่รอมานานกว่า 5 ปีในเกาหลีใต้ สามารถรอแค่ 2 วันที่โรงพยาบาลแห่งนี้ และสูงสุดไม่เกิน 1 เดือน และถ้าจ่ายเงินเพิ่มอีก 100,000 หยวน หรือประมาณ 480,000 บาท ก็สามารถรับประกันได้ว่า จะได้รับการจัดคิวผ่าตัดอย่างเร็วที่สุด นอกจากนี้ ทางโรงพยาบาลยังรับประกันว่า อวัยวะที่รับไม่ใช่อวัยวะจากผู้สูงอายุ แต่จะเป็นอวัยวะที่มีสุขภาพดีจากคนหนุ่มสาว และอวัยวะเหล่านี้จะถูกส่งไปยังโรงพยาบาลภายใน 2 ชั่วโมง นักข่าวรู้สึกตกใจมาก เพราะเพียงแค่โรงพยาบาลในเทียนจินแห่งเดียว ก็มีความเร็วในการปลูกถ่ายอวัยวะที่น่าตกใจขนาดนี้ และมีการผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะจำนวนมาก ถ้ารวมโรงพยาบาลทั้ง 169 แห่งทั่วประเทศจีน จะต้องมีแหล่งอวัยวะที่มีชีวิตขนาดใหญ่แค่ไหนกัน แล้วคนกลุ่มไหนที่เป็นผู้บริจาคอวัยวะเหล่านี้ สารคดีได้ให้คำตอบว่า อวัยวะที่มีสุขภาพดีเกือบทั้งหมด มาจากผู้ที่ถูกคุมขังอย่างผิดกฎหมาย นักข่าวได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลแบบผสม ระหว่างแพทย์แผนจีนและตะวันตก ในมณฑลเหลียวหนิง ซึ่งที่นั่นมีการจัดตั้งค่ายกักกันซูเจียถุนอย่างลับๆ ในช่วงปี 2001 ถึง 2003 มีผู้ที่มีสุขภาพดีประมาณ 6,000 คน ถูกคุมขังในค่ายกักกันนี้ โดยในจำนวนนั้นมี 4,000 คนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และอวัยวะของพวกเขาก็ถูกส่งไปทั่วประเทศจีน ในภาพยนตร์ต้องตายจึงจะรอด ค่ายกักกันซูเจียถุนที่ปรากฏในเรื่อง แท้จริงแล้วเป็นเพียงมุมหนึ่งของค่ายกักกันในมณฑลเหลียวหนิงเท่านั้น ในปี 2002 หลังจากที่อาหลายกลายเป็นผู้ว่าการมณฑลเหลียวหนิง เขาได้สั่งขยายสถานกักกันหลายแห่งทันที เช่นค่ายฝึกแรงงานหมาซานเจีย สถานพินิจหลงซาน และศูนย์ฝึกแรงงานเซินซิน ซึ่งทั้งหมดเป็นสถานที่คุมขังผู้ที่มีศรัทธา หลังจากที่อาหลายได้รับตำแหน่งผู้ว่าราชการมณฑลเหลียวหนิง เขาได้ลงทุนอีก 1,000 ล้านหยวน หรือประมาณ 4,800 ล้านบาท ในการขยายเรือนจำทั่วทั้งมณฑลให้ใหญ่โต ที่หมาซานเจียเพียงแห่งเดียว ก็ใช้งบประมาณกว่า 500 ล้านหยวน หรือประมาณ 2,400 ล้านบาทแล้ว โดยซื้อที่ดินกว่า 2,000 ไร่ เพื่อสร้างเรือนจำที่เป็นเมืองแห่งค่ายกักกันที่แรกของจีน การที่เรือนจำถูกสร้างจนเป็นเหมือนเมืองนั้นทำให้เราเข้าใจได้ว่าทำไมฮาเกนส์ถึงได้กล่าวว่าประเทศจีนมีแหล่งร่างกายมนุษย์ที่หลากหลายและอุดมสมบูรณ์ คำถามที่เราต้องขบคิดกันต่อไปคือทำไมเรื่องราวที่น่ากลัวเช่นนี้ ถึงเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าในประเทศจีนจนถึงทุกวันนี้ ตั้งแต่การเก็บอวัยวะจากผู้ที่ยังมีชีวิต การนำร่างกายของมนุษย์มาทำเป็นตัวอย่าง ไปจนถึงการที่สถานที่เก็บศพ ปฏิบัติต่อร่างของผู้เสียชีวิตอย่างไร้มนุษยธรรม และขายกระดูกของพวกเขา ซึ่งกลายเป็นอุตสาหกรรมที่ทำกำไรมหาศาล ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งการก่ออาชญากรรมเหล่านี้ได้เลยหรือ และเรื่องราวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง ร่วมพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ